สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Yanisa Yaowararit รหัสนักศึกษา หกเจ็ดศูนย์ศูนย์สามสี่เก้าสองศูนย์ห้าหนึ่ง ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อของเงินฝืดค่ะ ความหมายของเงินฝืดนะคะ เงินฝืดคือภาวะที่ระดับราคาสินค้าและบริการโดยทั่วไปลดลงอย่างต่อเนื่องในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งตรงกันข้ามกับเงินเฟ้อ ทำให้มูลค่าของเงินเพิ่มขึ้น หรือที่กล่าวกันว่า เงินจำนวนเท่าเดิมสามารถซื้อสินค้าและบริการได้มากขึ้นค่ะ สาเหตุของเงินฝืดนะคะ หนึ่ง อุปสงค์ลดลง เกิดจากประชาชนและธุรกิจลดการใช้จ่ายและการลงทุน อาจเกิดจากวิกฤตเศรษฐกิจรายได้ลดลง หรือความไม่มั่นใจในอนาคตค่ะ สอง ปริมาณเงินในระบบลดลง หากธนาคารกลางลดปริมาณเงินในระบบมากเกินไป จะทำให้สภาพคล่องตึงตัวค่ะ สาม ต้นทุนการผลิตลดลง หากต้นทุนสินค้าและบริการเช่น วัตถุดิบ ค่าแรงลดลงอย่างมาก อาจทำให้ราคาสินค้าปรับตัวลงได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นในหัวข้อของผลกระทบของเงินฝืดค่ะ หนึ่ง ผลกระทบด้านเศรษฐกิจนะคะ การบริโภคลดลง ผู้บริโภครอให้ราคาสินค้าลดลงไปอีก ทำให้การใช้จ่ายชะลอตัวค่ะ รายได้และกำไรของธุรกิจลดลง บริษัทขายสินค้าได้น้อยลง และอาจต้องลดราคาสินค้า ส่งผลให้กำไรเกิดการหดตัวค่ะ และการลงทุนชะลอตัวค่ะ เมื่อบริษัทมองว่าอนาคตเศรษฐกิจไม่ดี ก็จะลดการลงทุนขยายกิจการค่ะ สอง ผลกระทบต่อภาคการเงิน ภาระหนี้สินเพิ่มขึ้น แม้ราคาสินค้าจะลดลง แต่หนี้สินที่เป็นเงินกู้ยังคงมีมูลค่าเท่าเดิม ทำให้ลูกหนี้กับภาระหนักขึ้น และดอกเบี้ยแท้จริงสูงขึ้นค่ะ เมื่อราคาสินค้าลดลง มูลค่าของเงินที่เก็บไว้สูงขึ้น ทำให้คนอยากออมมากกว่าลงทุนค่ะ สรุปผลกระทบ เงินฝืดส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจโดยรวม เพราะทำให้การบริโภค การลงทุน และการจ้างงานลดลง อีกทั้งยังเพิ่มภาระหนี้สินทั้งในภาคเอกชนและรัฐบาล ซึ่งอาจนำไปสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอย หรือตกต่ำได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นในหัวข้อของการแก้ปัญหาเงินฝืดค่ะ หนึ่ง นโยบายการเงินโดยธนาคารกลาง ลดอัตราดอกเบี้ย กระตุ้นให้ประชาชนและธุรกิจกู้เงินเพิ่มขึ้นและใช้จ่ายมากขึ้น ลดภาระดอกเบี้ยของธุรกิจ สอง เพิ่มปริมาณเงินในระบบ ทำให้เงินหมุนเวียนในระบบมากขึ้น สาม ลดอัตราส่วนเงินสำรองของธนาคารพาณิชย์ ทำให้ปล่อยสินเชื่อได้มากขึ้น กระตุ้นการใช้จ่ายค่ะ สอง นโยบายการคลังโดยรัฐบาล หนึ่ง เพิ่มการใช้จ่ายภาครัฐ สร้างงานและกระตุ้นเศรษฐกิจ เพิ่มงบประมาณช่วยเหลือค่ะ สอง ลดภาษี ลดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เพื่อเพิ่มรายได้ใช้จ่ายของประชาชน ลดภาษีเงินได้นิติบุคคล เพื่อกระตุ้นการลงทุนภาคเอกชนค่ะ สาม มาตรการการกระตุ้นการบริโภค ทำได้โดยการแจกเงินหรือคูปองเพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายค่ะ สำหรับที่กล่าวไปทั้งหมดนะคะ ก็เป็นความหมาย สาเหตุ ผลกระทบ และการแก้ปัญหาของเงินฝืดค่ะ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ